วันนี้เรามาบอกต่อเมนูเด็ดร้านเฉียนเปาจังหวัดนครสวรรค์ที่มีทั้งอาหารจานด่วนราคาเพียง สี่สิบห้า บาท ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ถั่วเปาเบอร์เกอร์ไต้หวัน
และเครื่องดื่มดาร์กโกโก้สูตรอร่อย เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวจบครบทุกอย่างนี้เรามากันที่โซนใหม่บรรยากาศดีเหมือนเดิม
วัน เพิ่มเติมเมนูอาหารเพียบ
ทั้งอาหารไทยจีนฮ่องกง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท เมนูแนะนำบะหมี่ผัดหน้าหมูปิ้ง ตัวหมูปิ้งทำมาจากหมูแดงฮ่องกงเลยนะ คุ้มมากกับราคานี้หน้าไก่ผัดกระเทียมหนำเลียบ
ข้าว ก็อร่อยไม่แพ้กัน
เมนูจานด่วนเขาก็มีให้เลือกถึงแปดอย่าง
บอกเลยต้องมาลอง
หรือใครที่อยากลองกินข้าวซอยทางร้านเขาก็มีให้สั่งนะ
รสชาติเข้มข้นมาก
ตัวเนื้อไก่คือดีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทางร้านเขาก็มีนะ ให้เครื่องมาแบบแน่นๆ น้ำซุปกลมกล่อม อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาด ถั่วเปาเบอร์เกอร์ไต้หวัน มีให้เลือกทั้งไส้หมูแดงและหมูกรอบ ราคาเพียงชิ้นละ สามสิบเก้า บาทเอง อร่อยคุ้มเกินราคา ยังไม่หมดนะ เมนูทานเล่นทางร้านเขาก็มี ไม่ว่าจะเป็นหมั่นโถสติ๊กหรือปะเปี๊ยะหมูแดง อร่อยฟินทั้งคู่ สำหรับเมนูเครื่องดื่ม เราขอแนะนำตัวนี้เลย ดาร์กโกโก้และแบล็คโกโก้ มีให้เลือกถึงสามระดับเหมือนกัน เข้มกลางอ่อน เลือกได้ตามใจชอบเลย มาร้านนี้ร้านเดียวจบ ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม พิกัดร้านอยู่ถนนนครสวรรค์บ้านแกงขาเข้าเมือง ตรงข้ามหมู่บ้านแกนวิวหนึ่ง อย่าลืมมาลองกันนะ กดเซฟคลิปนี้รีบตามมาเลย